คลิปนี้นะครับผมก็จะขอมารีวิวกับหนังที่ดัดแปลงจากวรรณกรรมยอดเยี่ยมนะครับนั่นก็คือเรื่อง The Secret Garden มหัศจรรย์ในสวนลับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดูหนังกัน สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวหนังแบบไม่สปอยนะครับในแบบช่องมาดูหนังกันนะครับก่อนจะดูคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับหรือว่าใครที่ดูทาง Facebook หรือว่า Blockdit นะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับและกดติดตามด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ สำหรับหนังเรื่อง The Secret Garden นะครับกำกับโดยมาร์ค มันเดนนะครับและนำแสดงโดยโคริน เฟิร์ธ อาร์มี่ วัตสัน จูลี่ วอลเทล มาอีฟ เดอโมดี และอีแดนซ์ เฮเฮิร์ต หนังเรื่องนี้นะครับจัดจำหน่ายโดยสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนล ก็เรียกได้ว่าเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับที่สร้างจากนวนิยายดัดแปลงนะครับเป็นวรรณกรรมยอดเยี่ยมนะแล้วก็กำกับโดย ผู้กำกับชาวอังกฤษแล้วก็ทีมงานของอังกฤษนี่คือหนังของอังกฤษอีกเรื่องนึงนะครับที่เป็นหนังที่ผมคิดว่าเป็นหนังในเชิงของทางคลาสสิกนะครับแล้วก็มีความแฟนตาซีผสมอยู่แต่ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่ ฮิลนะเขาเรียกว่าฮิลจิตใจคนที่มีปัญหาชีวิตอะไรต่างๆนะครับเรียกได้ว่าทำออกมาได้ใครที่มีปัญหาแบบนี้อยู่มาดูเรื่องนี้เนี่ยได้กำลังใจหรือว่าวิธีคิดแนวคิดกลับไปแน่นอนทีนี้มาดูนะครับทีละจุดของหนังเรื่องนี้นะครับในด้านของเรื่องของบทนะครับเรื่องนี้นะครับก็ดัดแปลงมาจากวรรณกรรมนิยายนะคลาสสิกนะครับแล้วก็ดัดแปลงมาเป็นบทภาพยนตร์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแรงบันดาลใจของหนังหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่อง The Secret Garden ในหลายๆเวอร์ชันเลยนะครับและเวอร์ชันปี 2020 นี้ก็เรียกได้ว่าทำบทออกมาได้มีความคลาสสิกผสมอย่างลงตัวนะครับแต่ว่าด้วยเนื้อเรื่องนะครับที่ดำเนินเรื่องแบบคลาสสิกนะไม่ได้มีอะไรหวือหวาให้เราตื่นเต้นหรือว่า Amazing จรรโลงใจฮะเรื่องค่อยๆเดินแบบเนิบๆฉะนั้นเนี่ยคนที่อยากจะดูหนังหรือชอบดูหนังเรื่องนี้น่าจะต้องเป็นแฟนนิยายนะหรือว่าใครคาดหวังความตื่นเต้นระทึกนะครับหรือว่าการเดินเรื่องที่แบบมีจังหวะจะโคนที่กระชับฉับไวเนี่ยอาจจะต้องรู้สึกว่ารู้สึกเบื่อๆกับหนังเรื่องนี้เหมือนกันนะแต่ใครที่เป็นแฟนและชอบความคลาสสิกในการดำเนินเรื่องแบบเรื่อยๆแต่ว่าเน้นเนื้อหาเน้นวลีนะครับเน้นการแสดงเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเสิร์ฟมาสำหรับคนที่ชอบการเดินเรื่องแบบคลาสสิกเรียบๆแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนังเรื่องนี้นะก็จะผสมแบบลงตัวนะครับคนที่อยากจะดูนะครับใครที่ชอบแบบคลาสสิกคลาสสิกดูแบบเรียบๆสงบเรียบร้อยเดินเรื่องแบบเนิบๆเนี่ยน่าจะชอบแต่ใครที่ชอบความตื่นเต้นระทึกใจแบบดูหนังอย่างเช่น นาเนียอะไรอย่างเงี้ยอาจจะรู้สึกว่าเบื่อๆกับเรื่องนี้ก็เป็นได้นะครับฉะนั้นเนี่ยในเนื้อเรื่องเนี่ยก็แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่มุมมองแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเพลินดีนะทำให้เรารู้สึกว่าเดินทางแบบ soft ๆนุ่มๆดีประมาณนั้นนะครับในด้านที่2ครับดารานักแสดงก็ได้โคลินเฟิร์สนะฮะจากเรื่องอะไรฮะ Kingsman นะพระเอกของเราแล้วก็เป็นพระเอกชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงโด่งดังนำแสดงเรื่อง King's Speech อย่างเงี้ยหนังชิงออสการ์นะครับก็แสดงเรื่องนี้ด้วยมาใน character แบบหม่นหดหู่นะแล้วก็ตัวนางเอกของเราก็น่ารักนะครับคือเริ่มจากตอนแรกเนี่ยเป็นเด็กที่มีปัญหานะครับเกี่ยวกับภาวะสงครามในอินเดียต้องกลับมาที่อังกฤษอย่างเงี้ยแล้วก็จะเห็นการพัฒนาของตัวละครนะครับทั้งสภาพแววตาท่าทางบุคลิกความสง่างดงามที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆภายในหนังแล้วนักแสดงทุกคนผมคิดว่าทำออกมาได้ดีครับมีมาตรฐานแล้วก็โอ้ถือว่าถ่ายทอดออกมาได้ดีนะเพราะว่าอย่างโคลินเฟิร์สเนี่ยถ่ายทอดความ inner ความดราม่าออกมาแบบเต็มเหยียดแล้วก็เห็นความพัฒนาของตัวละครได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะหนูน้อยนางเอกของเรานะครับแสดงดีนะทำให้เราแบบอยู่กับน้องเขาได้ทั้งเรื่องนะครับด้วยความใสความเป็นเด็กที่แบบโอ้โหมีความกร้านความหยาบกร้านในจิตใจแล้วก็ความเป็นเด็กไฮโซคุณหนูต้องมาใช้ชีวิตใหม่อย่างเงี้ยเราเห็นได้ชัดเจนนะครับถึงความพัฒนาของมุมมองแง่คิดของตัวละครที่น้องเขาได้ถ่ายทอดออกมาฉะนั้นเนี่ยนักแสดงผมคิดว่าทำออกมาได้ดีเยี่ยมเลยนะครับทุกตัวละครเลยทีเดียวในด้านต่อไปคือในองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียงนะครับเรื่องนี้นะ character นะครับของตัวละครภาพงานหนังทั้งหลายเนี่ยผมคิดว่ามีความพิถีพิถันมากเลยคือในเรื่องของมุมมอง flashback ในความรักความสุขความอบอุ่นอย่างเงี้ยแสงสีฉากต่างๆทำออกมาได้อุ่นละมุนละไมจริงๆฮะมาถึง scene ที่แบบเป็นมุมมองตัวละครที่รู้สึกหดหู่มืดมนชีวิตประสบกับความแบบเศร้าหมอง หนังเรื่องนี้ก็ถ่ายทอดสีเฉดองค์ประกอบทุกอย่างออกมาสื่อสารเป็นข้อความออกมาได้ดีฮะออกมาได้ดีจริงๆถึงแม้ว่าตัวเรื่องจะเนิบๆค่อยๆดำเนินไปตาม ความคลาสสิกของวรรณกรรมนะฮะแต่นะครับการตัดต่อทุกอย่างทำออกมาได้สอดคล้องพอดีมุกทุกอย่างที่ใส่มาจังหวะดนตรีการตัดของหนังก็ถ่ายทอดออกมาได้สอดคล้องกับอารมณ์ของคนดูได้เป็นอย่างดีนะฮะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบแนวคลาสสิกคลาสสิกเนี่ยดูเรื่องนี้จะได้รับความคลาสสิกของวรรณกรรมเรื่องนี้ไปแบบเต็มๆเลยนะฮะอีกด้านหนึ่งที่ต้องพูดก็คือดนตรีหรือว่า music ดนตรีประกอบนะครับทำออกมาได้ support หนังลงตัวพอดีเป๊ะนะครับแล้วก็ดนตรีก็มีส่วนช่วยให้หนังเรื่องนี้เราดูแล้วรู้สึกว่าเพลิดเพลินได้เป็นอย่างดีเหมือนกันนะครับแต่โดยรวมของหนังเรื่องนี้นะภาพรวมทั้งหมดเนี่ยฉะนั้นผมจะให้ไปทั้งหมด 7 เต็ม 10 ครับ ฟังไม่ผิดครับ The Secret Garden ผมให้ 7 เต็ม 10 ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ถ่ายทอดออกมาด้วยความคลาสสิกจริงๆนะใครที่ชอบหนังแบบตื่นเต้นฉับไวหรือว่าCG อลังการงานสร้างเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ชอบนะครับแล้วก็มีง่วงได้เหมือนกันนะเพราะว่าเขาเดินเรื่องแบบวิถีความคลาสสิกจริงๆเลยตามวรรณกรรมเลยนะครับแล้วก็ใครที่ชอบความอลังการคืออยากจะหวังว่า CG แบบเยอะหรือว่าตัวอะไรประหลาดๆโผล่มาอะไรเงี้ยอาจจะต้องผิดหวังไปแต่ใครที่อยากจะมาดูภาพที่เราเคยอ่านจะเหมือนในจินตนาการไหมนะครับหรือว่าใครที่ชอบความคลาสสิกในหนังเนี่ยจะเป็นคนที่ดูแล้วรู้สึกละมุนละไมไปกับหนังเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีนะฮะข้อดีของหนังเรื่องนี้คือบทแล้วก็การสอดแทรกมุมมองแง่คิดที่จะสะท้อนถึงตัวบุคคลชีวิตประจำวันที่เราเผชิญกันอยู่นะครับว่าจะปรับมุมมองวิธีคิดอย่างไรให้เราฝ่าฟันความเศร้าความสูญเสียความเศร้าหมองในจิตใจของเราได้คือเรื่องนี้เขาสื่อเรื่องนั้นแบบเต็มตัวเลยแต่ในมุมมองผมที่ผมดูเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคลาสสิกมากอันนี้เป็นข้อดีแต่ผมก็มีความแอบง่วงอยู่พอสมควรนะฮะด้วยความที่ผมไม่ใช่แฟนนิยายเรื่องนี้นะมันจึงทำให้ผมแบบติดตามไปแล้วก็ลุ้นนะด้วยการที่เรื่องดำเนินไปเนิบๆมันจึงทำให้ อรรถรสที่ผมคาดหวังไว้ ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังนะครับแต่ว่าด้วยเนื้อหาต่างๆที่พอสรุปออกมาเข้า part แรกเนี่ยเตรียมตัวเลยนะครับว่าโอ้โหปูเรื่องนะครับว่าชีวิตของเด็กหนูน้อยคนนี้เนี่ยเป็นมาอย่างไรพอเข้ามาในบ้านหลังนี้ที่เหมือนคฤหาสน์เจอกับเรื่องหม่นหมองซ้ำเข้าไปอีกที่เป็นประวัติศาสตร์เป็นบันทึกของบ้านหลังนี้นะครับก็หม่นเข้าไปเรื่อยๆนะแต่ว่าด้วยการที่ตัวละครรับส่งกันอย่างดีเนี่ยมันจึงเป็นมุกเป็นกิมมิคนะที่เป็นมุกแบบสไตล์อังกฤษอะไม่ได้โจ๋งครึ่มมากแต่ดูแล้วก็กุ้มกิ่มยิ้มได้ก็จะมีมาตลอดทั้งเรื่องถึงสอดแทรกเรื่องของวิถีความเป็นอะไรผู้ดีอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยครับความเป็นคนจนคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีสอดแทรกมาในหนังผมดูแล้วผมรู้สึกว่าพอมาถึงบทสรุปองค์ที่3เนี่ยทุกอย่างเมื่อเริ่มเฉลยขึ้นมันเริ่มสนุกขึ้นในช่วงสุดท้ายนะครับแต่ก็มีอะไรหลายๆซีนเหมือนกันที่รู้สึกว่าเอ๊ะมันมีที่มาที่ไปอย่างไรก็ไม่ค่อยชัดเจนก็มีอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าโดยรวมเนี่ยหนังเรื่องนี้มีบทมีสิ่งที่จะสื่อสารเทคนิคงานภาพงานอะไรมีความเป็นศิลปะและก็ละเมียดละไมเป็นอย่างดีแม้ว่าอาจจะเนิบๆเขาเรียกว่าเป็นสไตล์คลาสสิกก็ตามนะครับส่วนตัวผมจึงให้7 เต็ม 10แล้วกันแต่ผมคิดว่าหลายๆคนนะรอบที่ผมไปดูเนี่ยมีโอ้โหหลักแบบรุ่นใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไปดูเยอะเหมือนกันคาดว่าน่าจะเป็นแฟนวรรณกรรมเรื่องนี้แล้วหลายๆคนก็ดูก็มีความแบบตลกแล้วก็สอดรับกับมุกที่แบบสไตล์อังกฤษเหมือนกันผมก็ยังอินนะฮะพอมาในช่วงท้ายที่เขาไปในสวน ลับเนี่ยพอเห็นเจ้าหมาน้อยตัวเนี้ยตั้งแต่ part ที่2ของหนังองค์ที่2เนี่ย มันเริ่มแบบสนุกเริ่มสดชื่นขึ้นนะครับจากที่หม่นหมองเศร้าจนเกือบหลับเนี่ยพอเข้า part 2ทุกอย่างเริ่มเป็นโทนอุ่นสีเหลืองส้มเพิ่มมากขึ้นแล้วพอจบสุดท้ายเนี่ย เราเป็นไปตามหนังเรื่องนี้จริงๆเนาะคือเหมือนกับว่าเขาสะกดให้เราหม่นให้เราเศร้าก่อนก็ทำได้จริงๆแต่ว่าโดยรวมแล้วมันเรียบแล้วก็เนิบๆนะครับใครที่มาดูเรื่องนี้รู้สึกอะไรยังไงก็มาแชร์ข้อมูลแล้วก็มาอธิบายความรู้สึกมาให้คะแนนกันได้แล้วกันส่วนตัวผมนะครับให้ที่7เต็ม10นี่เป็นหนังที่ละเมียดละไมมากเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าใครหาความตื่นเต้นดูเรื่องนี้อาจจะผิดหวังแต่ใครที่หาความคลาสสิกให้แง่คิดมุมมองกับชีวิตแบบสไตล์อังกฤษแล้วก็ดูเรื่องนี้น่าจะถูกใจเป็นอย่างยิ่งครับ สุดท้ายนะครับอย่าเชื่อนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันจะจริงแท้ไม่จริงหรืออะไรยังไงเป็นความคิดส่วนตัวส่วนบุคคลของผมนะครับก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละคนแล้วกันหนังทุกเรื่องถูกสร้างมาเพื่อให้เราทุกคนไปดูด้วยตาฟังด้วยหูและสัมผัสด้วยความรู้สึกของตัวเองนะครับไปดูมาแล้วให้คะแนนกันเท่าไหร่ก็มาคอมเมนต์พูดคุยบอกกันได้เลยไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้ก็เข้าโรงแล้วนะครับทุกโรงภาพยนตร์ใครชอบ งานวรรณกรรมคลาสสิกที่ถูกสร้างนะครับเป็นหนังนะแบบสไตล์อังกฤษแบบพูดดีจริงๆเนี่ยมาดูได้นะครับทุกโรงหนังใกล้บ้านเพื่อนทุกคนนะครับดูแล้วรู้สึกยังไงมาคอมเมนต์พูดคุยกัน นะครับสุดท้ายก็ขอให้มีความสุขกับการดูหนังอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทางแฟนเพจหรือว่าทาง Blockdit ก็ตามนะครับ แล้วเจอกันกับคลิปต่อไปกับหนังเรื่องอะไรก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีขอให้มีความสุขกับการดูหนังขอให้มีความสุขกับหนังเรื่อง The Secret Garden ทุกโรงหนังใกล้บ้านเพื่อนทุกคนครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ